ใช่
โอเคค่ะ
ครับ
วันนี้มารับรางวัลอะไรคะคุณพี
ก็ รับรางวัลนี่แหละครับ ตามงานเลยครับ
อืม แล้วรางวัลอะไรเอ่ย
อะไรนะครับ
ยังไม่รู้ใช่ไหมว่าเราจะได้รางวัลอะไร
ยังไม่รู้เหมือนกันครับ มารอลุ้นครับ ครับ
อ๋อ
เหมือนเราก็เป็นศิลปินคนหนึ่งที่แบบไปโด่งดังที่เมืองจีนอะไรอย่าง
อ่าใช่ครับ เพราะว่าเคยถ่ายไปทีหนึ่งครับ ถ่ายเรื่องผีหาอยุธยาด้วย ที่เพิ่งเข้าโรงภาพยนตร์ไป แล้วก็ได้รับผลตอบรับจากประเทศจีนค่อนข้างดีด้วยครับ
อย่างปีหน้าจะมี plan ไปทำงานที่นู่นยังไงบ้างไหม
ทำงานที่จีนเหรอครับ ถ้าเขาติดต่อมาก็ยินดีครับ เพราะว่าเราก็จะได้ทำงานกับเพื่อนบ้านเราเนาะ มันก็ใกล้ๆกันด้วยครับ
อืม
อาเซียนด้วย เปิดรับอาเซียนด้วยครับ
สำหรับฐานแฟนคลับล่ะคะมีบ้างไหมเอ่ยที่จีนตอนนี้
แล้วส่วน
ก็มีนะครับ แฟนคลับบางคนก็พูดภาษาจีนได้ด้วยครับ ก็พอมีครับ บางคนก็เข้ามาคอมเมนต์ใน IG ก็มีครับ เป็นภาษาจีน
มีมาตามเราที่ประเทศไทยไหมคะหรือว่าไง
มีนะ มีนะ ช่วงภาพยนตร์ผีหาออกไป เขาก็เข้ามาเที่ยวที่ไทยเหมือนเห็นผมออกอีเวนต์เขาก็เอ้ยเขาก็ขอถ่ายรูปด้วย เขาบอกว่าติดตามมาจากเรื่องนี้นะอะไรอย่างเงี้ยครับ
ส่วนงานละครตอนนี้เป็นไงบ้างคะของบ้านเราตอนนี้
ตอนนี้บ้านเราก็รอ on air ครับ เรื่องกำไลมาศครับ น่าจะต้นปีครับ
อืมแล้วพี่ถ่ายอะไรอยู่บ้างคะตอนนี้
ตอนนี้ก็กำลังฟรีครับ เป็นช่วงพักครับ
อืม
แต่ก็เรียนอะไรเพิ่มเติมครับ เรียนพวก voice การวาดรูป เพราะว่าเรื่องต่อไปต้องมีวาดรูปด้วยครับ
เห็นแต่กลางปีที่ผ่านมาผลงานเยอะเนาะ
ครับ
เกินแบบ เยอะเกิน
เยอะเกินเลยเหรอครับ
เยอะเกินตัวเลย
ก็พอมีดีกว่าครับ ปีหน้าก็จะเปิดอีกก็สองเรื่องสองเรื่องสามเรื่องครับ
อืม
ครับ
หลายคนรอคอยพันท้าย
ครับ
มันท้าย
พันท้ายก็เข้า 30 ธันวาครับ ก็อยากให้ทุกคนได้ไปดูด้วยครับ
ปล่อย teaser
ใช่ครับ เพิ่งปล่อย teaser ได้ 2 วันเอง
อืม
ก็ผลตอบรับค่อนข้างดีนะ เพราะว่า คนค่อนข้างชอบอยู่แล้วหนังแนวประวัติศาสตร์เพราะว่า
คาดหวังยังไงบ้างคะกับเรื่องนี้
ก็เป็นผลงานเรื่องแรกของผมเนาะ
อืม
ผมก็อยากให้ทุกคนได้ดูดีกว่า เพราะว่าท่านมุ้ยได้ถ่ายทอดในฉบับของท่านมุ้ยหม่อมเจ้าชาตรีเฉลิมยุคลสอดแทรกเรื่องราวประวัติศาสตร์ชาติไทยไป
อืม
แล้วก็บางเรื่องที่คนไทยอาจจะลืมไปเรื่องของการเคารพกฎหมายของบ้านเมือง แล้วก็ความรักระหว่างกษัตริย์กับประชาชน ความรักที่บริสุทธิ์จริงๆ ของคู่หนุ่มสาวก็คือสินกับนวลในเรื่องครับ
อืมตื่นเต้นไหมครับเพราะว่าภาพยนตร์เรื่องนี้ก็กว่าจะฉายก็นานเหมือนกัน
กลัวว่าจะ
อืม
ตื่นเต้นครับ เป็นภาพยนตร์เรื่องแรกเลยก็คือถ่ายพร้อมๆกับคุณชายรัชชานนท์เลย
ค่ะ
ก็ถือว่าตอนนั้นเรายังเป็นมือใหม่มากๆ แล้วก็ประกบนักแสดงมากฝีมือเลยก็คืออาเอกสรพงษ์อาหนิงนิรุตผู้พันเบิร์ดพี่ลิงโหนักแสดงคับคั่งมากๆครับ
ค่ะ
กลัวไหมครับว่ากระแสมันจะไม่เปรี้ยงเพราะว่าคนก็รอดูแล้วก็เก้อไปหลายรอบอยู่เหมือนกันว่าเฮ้ย on เดี๋ยวไม่ on อะไรอย่างเงี้ย
ไม่กลัวครับ เพราะว่าแค่ teaser ออกไปก็ได้รับการตอบรับดีขนาดนี้
อื
ผมคิดว่าและอีกอย่างมันเป็น พันท้ายนรสิงห์คือมันเป็นเรื่องราวประวัติศาสตร์ของคนไทยด้วย ซึ่งเราจะหาในฉบับภาพยนตร์ดูซึ่งมันยากมาก และทุนการสร้างก็ มากพอสมควร และคุณแค่ซื้อตั๋วหนังเข้าไปดูแค่ไม่เท่าไหร่เอง ผมคิดว่ามันคุ้มมากๆการที่จะได้เรียนรู้เรื่องราวประวัติศาสตร์ชาติไทย ภายในระยะเวลาแค่ 3 ชั่วโมง คุณก็ได้รู้จักพันท้ายนรสิงห์แล้ว ที่คุณเห็นในตัวหนังสือตอนเด็ก ทุกคนอาจจะได้เรียนอาจจะไม่ได้เรียนบ้าง ยังไงก็อยากจะให้ดูจริงๆครับ พันท้ายนรสิงห์
สิ้นปีเนาะ
สิ้นปีครับ 30 ธันวาคมทุกโรงภาพยนตร์ครับ
เต้ยค่ะเหมือนมีว่าทางที่เป็นฉบับละครนะคะทางโมโนเขาซื้อไป
ค่ะ
และอย่างเราเป็นนักแสดงช่องสามมันจะมีติดอะไรไหมคะพี่
อันนี้ก็ทางผู้ใหญ่ครับ
อืม
เพราะว่าทางผมเองก็ทำหน้าที่นักแสดงเรียบร้อยแล้ว ส่วนเรื่องช่องทางการ on air อย่างเงี้ยก็เป็นเรื่องของผู้ใหญ่แล้วครับ
แสดงว่าต้องให้เขาคุยกันเองใช่ไหมคะไม่เกี่ยวกับเรา
ใช่ครับใช่ครับ
ขออนุญาตถามเรื่องน้องเบนหน่อยว่าล่าสุดมีคนแอบเห็นว่าเราควงกันไปดูหนัง
ควงกันไปดูหนัง ผมว่า พอดีกว่าครับ สงสารน้องเขา ผมเองก็ไปขอโทษน้องเขามาเหมือนกันครับ เพราะว่าผู้จัดการก็รู้จัก ก็ขอไลน์น้องเขามา แล้วก็ไปขอโทษน้องเขา น้องเขาก็ใจดีนะ น้องเขาก็บอกไม่เป็นไร แต่ไม่ได้มีไปดูหนังอะไรนะ <laughs> อย่าเอามากกว่านี้เลยดีกว่า
อืม
เพราะว่าน้องเองก็น้องผู้ใหญ่ฝั่งน้องเองเขาก็คุยมาเหมือนกันว่าคบจริงเหรออะไรอย่างเงี้ยไม่อย่าเลยดีกว่าครับเป็นเพื่อนกันดีกว่าครับ
อืมแต่อย่าง ค่ะแต่อย่าง
เหมือนคนที่เห็นว่าแบบว่าเหมือนเราไปเข้าไปคนเดียวก่อนแล้วก็มี
ครับ
อืม
น้องเดินตามเข้าไปเหมือนไปไม่พร้อมกันอะไรอย่างงี้
ไม่นะครับ
อืม
ไม่ครับ
แสดงว่าก็ไม่เคยไปดูหนังหรือไปด้วยกัน2ต่อ2เลยถูกไหมคะ
ผมไปดูหนัง ผมก็ไปดูกับน้องผมครับแล้วก็ไปดูคนเดียว
อืม
ไปดูกับน้าบ้างครับ
อืม
ไปดูกับท่านมุ้ยด้วย
อืมๆมีข่าวมาแบบนี้รู้สึกงงไหมคะว่าข่าวเกิดออกมาได้ยังไงใครเห็นอะไรยังไง
ไม่ก็งงเหมือนกันครับ เนี่ยก็งงเหมือนกัน
ส่วนตัวเราสนิทกับน้องเขามากน้อยแค่ไหนคะ
<laughs> ก็เพิ่งรู้จักกันก็ที่ขอมีข่าวแล้วก็ไปขอไลน์แล้วก็ขอโทษน้องเขาไป เพราะว่าผู้จัดการรู้จักครับ
ตอนนี้ยังคุยอยู่ไหมครับสำหรับน้องเบน
ก็ตอนนี้ก็รู้จักกันแล้วครับ จากพวกพี่นี่แหละครับทำให้ผมรู้จักน้องเขาครับ
มีโอกาสสานต่อไหมหรือยังไงหรือว่าแค่เคลียร์
ตอนนี้ก็เป็น
ขอโทษแล้วจบ
เพื่อนรู้จักกันดีกว่าครับ แค่นี้เขาจะฆ่าผมแล้ว <laughs> ไม่ใช่ล้อเล่นครับ
อืม
แสดงว่าครอบครัวเขาไม่ happy ใช่ไหมที่เขามีข่าวแบบนี้
ถ้าเป็นข่าวอย่างนี้มันก็เสียหายอยู่แล้วเนาะผู้หญิงจะเสียหายกว่าผู้ชาย ตัวผมเองก็ไม่เสียหายอยู่แล้ว ผมก็เลยไปขอโทษน้องเขาครับ
อืม อืมแต่อย่างน้องเขาเป็นสเปกเราไหมคะผู้หญิงแบบนี้
ผมไม่มีสเปคเนาะครับผมไม่มีสเปค
อืม
ขอแค่น่ารักน่ารักเข้ากันได้ก็โอเคแล้วครับ
อืมมีโอกาสจะพัฒนาความสัมพันธ์ไหมคะในอนาคตข้างหน้า
นะ ยิ้มเลยยิ้มเลยยิ้มเลย อะไรนะครับ
มีโอกาสพัฒนาความสัมพันธ์ไหมคะในอนาคต
ก็อย่างที่ตอบกันไปแล้วเนาะก็เป็นเพื่อนดีกว่า เป็นเพื่อนร่วมงานเป็นนักแสดงร่วม
อืม
ต่างช่อง แต่ก็ ไอ้นี่กันได้รู้จักกันได้ครับ
ถามเรื่องวิ่งหน่อยช่วงนี้เห็นไปออกกำลังกายบ่อยๆไปวิ่งแข่งอะไรอย่างเงี้ยทำไมถึงอยู่ดีมาสนใจเรื่องวิ่ง
วิ่ง
อันนี้ก็ เกริ่นก่อนเลยเพราะว่ารู้จักกับพี่นงเนาะ
อืม
พี่นงเขาสอนเรื่องการวิ่งตอนแรกผมก็เฮ้ยวิ่งอย่างเงี้ยมันจะได้อะไรไปมาวิ่งมันได้เยอะเลยครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของสมาธิการวางแผนเรื่องของบุคลิกภาพอะไรต่างๆที่สำคัญคือเรื่องสมาธิแล้วก็ฝึกระเบียบวินัยของตัวเองคือถ้าคุณไปวิ่งระยะเท่านี้ถ้าคุณไม่ซ้อมคุณก็ไม่มีทางที่จะวิ่งถึงแน่นอนหรือบางทีอาจจะถึงแต่ว่าคุณอาจจะได้รับบาดเจ็บ
อืม
แล้วบางทีเราก็อยากจะชนะตัวเองคือเราวิ่งได้เวลาเท่านี้แล้วเราอยากจะให้มันต่ำกว่านี้อีกเราก็ต้องฝึกซ้อมให้มันมากกว่าเดิมอีกครับแล้วมันยังช่วยส่งเสริมเรื่องบุคลิกภาพการวิ่งที่ถูกต้องด้วย
อืม
ครับ
เราเริ่มออกกำลังกายโดยการวิ่งมานานแค่ไหนคะเต้ย
ผมวิ่งมาปีหนึ่งแล้วครับ
อืมอืม
ตอนนี้ก็ขยับมาเป็นระยะฮาฟมาราธอนละ
ค่ะ
ปีหน้าก็คิดว่าน่าจะเป็นฟูลมาราธอนเต็มๆ 42.195 กิโล
ค่ะ
อืม
ครับ
โดยส่วนตัวชอบวิ่งอยู่แล้วใช่ไหมคะ
สนุกครับสนุกเพราะว่ามันได้อีกสังคมหนึ่งเหมือนเราไปเปิดอีกโลกหนึ่งเลย
ดูฟิตขึ้นดูล่ำขึ้นกว่าเดิมเยอะเลย
ขอบคุณครับ <laughs> เพราะว่าเรื่องฟิตถึงเรื่องต่อไปด้วยละครเรื่องต่อไปก็จะเป็นซีรีส์
อืม
ที่ต้องใช้หุ่นเหมือนกันแต่เป็นละครยุคปัจจุบันแล้วเนาะ ครับ
พี่เต้ยกลัวไหมครับว่าคนจะมองว่าเฮ้ยเกาะหรือแบบอิงตามกระแสหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ย
เพราะว่าหลายๆ
โอ้
สนใจ
คนก็วิ่งเหมือนกัน
ผมก็วิ่งมาปีหนึ่งแล้วเนาะเพราะว่ามันก็เพิ่งบูมมาในปีนี้ด้วย
อืม อืม
คือผมวิ่ง ไม่ได้คิดถึงกระแสอะไรอยู่แล้วเราคิดถึงสุขภาพร่างกายเราเป็นหลักมากกว่าเพราะว่า ถ้าเราทำตอนนี้มันเหมือนเป็นการสะสมทุนเอาไว้ในตอนที่เราโตขึ้นมาด้วยครับ